โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งความดี ช่วยให้เรารู้วิธีเป็นคนดีต้องทำอย่างไร โรงเรียนสุจริตโรงเรียนแห่งชีวิต ที่ที่เราได้เข้าใจว่าความดีนั้นคงทนตลอดไป
สวัสดีครับ ผมพันเทพใจคำผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสะอาดแล้วก็เข้าร่วมโครงการโรงเรียนสุจริตเป็นโรงเรียนเครือข่าย สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับซึ่งก็หลังจากที่เข้าร่วมโครงการนะครับก็ได้ดำเนินการตามกรอบนโยบายของสพทนะครับที่กำหนดให้ดำเนินการ โดยมีการแต่งตั้งคณะกรรมการในการดำเนินงานนะครับคณะครูที่รับผิดชอบนะครับแล้วก็ดำเนินการจัดสู่การเรียนการสอนนะครับโดยเน้นกรอบคุณลักษณะห้าประการนะครับที่ทางโรงเรียนสุจริตได้ ตั้งกรอบไว้ก็คือในเรื่องของกระบวนการคิด เรื่องวินัย เรื่องความซื่อสัตย์สุจริต อยู่อย่างพอเพียงและจิตสาธารณะนะครับซึ่งในการดำเนินการพัฒนาคุณลักษณะห้าประการนั้นก็จัดในรูปของการบูรณาการในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับแล้วก็กิจกรรมต่างๆ สำหรับกิจกรรมที่โรงเรียนได้ดำเนินการตามกรอบของโรงเรียนสุจริตที่เราได้ดำเนินการก็คือการ สร้างบริษัทการดี นะครับซึ่ง ปีที่แล้วเราก็ได้ดำเนินการแล้วก็ส่งเข้าประกวดในงานซิมโพเซียมนะครับแต่ว่าปีนี้เราดำเนินการไม่ทันนะครับเราก็ไม่ได้ส่งเข้าประกวดนะครับแล้วก็ได้ดำเนินการในการจัดการเรียนการสอน ปรากฏว่า หลังจากที่เราได้บูรณาการในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนแล้วก็บูรณาการกับกิจกรรมต่างๆที่ทางเรียนได้ดำเนินการอย่างเช่นตอนนี้ โรงเรียนเราก็เตรียม รับการประเมินเป็น ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษานะครับซึ่งก็เราก็จัดเป็นฐานเราก็ได้บูรณาการเพื่อที่จะพัฒนาคุณลักษณะห้าประการ การโดยเฉพาะเรื่องของอยู่อย่างพอเพียงนะครับก็เราก็จะจัดเป็นฐานแล้วก็สอดแทรกมีการถอดบทเรียนนะครับถอดบทเรียน ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งของการดำเนินการในโรงเรียนสุจริตแล้วก็ปรากฏว่าเด็กก็มีความรู้ความเข้าใจแล้วก็สามารถปฏิบัติได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของจิตสาธารณะเราก็ได้มีการมุ่งเน้นให้นักเรียนได้จัดกิจกรรมหลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการ รับผิดชอบเวท เขตรับผิดชอบนะครับทำความสะอาดแล้วก็ในเรื่องของการจัดการเรียนการสอนนะครับก็คิดว่าในส่วนนี้เราก็ดำเนินการได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับ ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรลุตามวัตถุประสงค์แต่ว่าเราก็มีความพยายามที่จะดำเนินการนะครับ หลังจากนั้นเราก็ มีการ จัดทำข้อมูลในการรับการประเมิน ไอ ที เอ นะครับ ซึ่งก็ ปรากฏว่าโรงเรียนชุมชนบ้านท่าสะอาดก็ผ่านการประเมินนะครับ ก็ได้ขึ้นรับรางวัลจากท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาโดยเขตหนึ่งใน ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะพัฒนา นักเรียนนะครับ ให้มีคุณลักษณะห้าประการดังที่กล่าวมานะครับ ก็ พยายามที่จะทำให้มีความต่อเนื่องและยั่งยืน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของบุคลากรในโรงเรียนนะครับ โดยเฉพาะคุณครูที่ตอนนี้เรามีคุณครูที่ มีความรับผิดชอบ แล้วก็เป็นครูหนุ่มๆวัยรุ่นนะครับ พร้อมที่จะดำเนินการ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
โรงเรียนสุจริต โรงเรียนแห่งความดี